ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี ทริปนี้พา น้อง ก็ ลูกแฟน มาเที่ยวน้ำตก ห้วยจันทร์
แต่ตัวนี้มันตกนะ
ก็จะมีร้านค้าพ่อค้าแม่ขาย ขายของ กินอะไรไหม ฮะ โอ้ยเสียงน้ำ สุดยอด หนูกินยังบ่
อันที่กินงานทานแล้ว
เอาไปกลับไปเดินกลับไปซื้อก็ได้ตัว
ออกมา ออกมา อืม น้องนอนยัง
โอ้ รอบนี้ประดับประดา นี่นี่นี่ลงไปฝั่งนี้
เขาคือเด็กน้องก็หลุด
นู่นสะพานนู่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 น สะพานข้าม
อุ้ยเสียงน้ำแล้ว
เสียงน้ำ สดใสอลังการ เป็นบรรยากาศ บู๊น้ำไหล นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามไปนะ
แม่ครับ
ใส่เสื้อได้ปะ
หนากลัว
เอาแล้วเอาเสื้อมาให้กูอย่าง
มันหนากลัวแฮง
แม่เล่นน้ำ แม่ครับ
กระเป๋าตังค์อยู่ในนั้นนะ
อยากเล่นน้ำอ่ะ แม่อยากให้เป็นน้ำบ่
นี่ก็จะ น้องถ่ายภาพ สักแงกสักแงกอยู่ เมื่อน้ำดู
โอ้
ไหลแรงมากนู่นลงไปนู่น
พอค่ะฟังตาด้วย พอฟังขาได้ดี แม่
ก็จะมี คนมา ถ่ายภาพกระเป๋าตังค์อยู่ในเสื้อนะ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
อ่าเอากระเป๋ามา
ยังบ่เอาใส่เอากระเป๋าเงินนี่มาใส่กระเป๋ากูนี่
ลูกเสียอีกดอก นะบางนาอย่าไปเพียงลูก
เอาใจ
เดี๋ยว
ไปอยากเล่นน่ะ
อย่าเล่นกันนะอย่าไปเพียง
น้ำไหลแรงมาก ในช่วงนี้
เฮ้ย
ดู โขดหิวสวยงาม <coughs> พื้นแฉะแฉะดูเหมือนฝน เพิ่งหยุดตก
เฮ้ย มาอากาศเลยเนาะ หมามือ หมาแล้วว่าหมาทำเถอะทำได้เลยแบบ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เอากระโดดขึ้นตก พอให้มันเล่นน้ำตกมันตอนนี้
อืม
เห็นความแอดเลยยำ จะเสียงดังตึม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  โน่นี่
ผู้คนเยอะแยะมากมายครับช่วงนี้
เฮ้ยแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ โอ้ คนเยอะมาก
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวสายดูดูดู
ผู้คนมากมายครับ พามาชม ผมมาก็ไม่เคยเดินขึ้นมาถึงฝั่งนี้สักทีนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่นู่นด้านล่างแต่พอดีวันนี้ ด้านล่างคนมันเยอะ ก็เลยอยากพาขึ้นมาดู บรรยากาศ ก็จะเป็นเหมือนป่า นี่ก็เมื่อก่อนอาจจะเป็น จุดบริการ นักท่องเที่ยว พวกแม่ค้าขายของละมั้ง คิดว่านะ
ขยอให้ดูเด็ก เนี่ยค่ะเนี่ย ขยอเป็นทางอ่ะ
บางคนก็กำลังทยอยพากันกลับ
ขอครับอะไรมาเนี่ย
ส่วนน้องก็อยู่นู่น
ขอครับอะไร
กับแฟน พวกบ้าถ่ายภาพทั้งหลายแหล่
ขอครับอะไรมาเนี่ย
อย่าให้พ่อจับมันสิตก
พ่อเกิด ว่าหมาพ่อ
มา จะพามาเดินมาดูฝั่งนี้นะ
พ่อครับอยากเล่นน้ำ พ่ออยาก พ่ออยากเล่นน้ำอ่ะ
บรรยากาศคนก็เยอะพอสมควรนะครับ
พ่อจะนั่งลงไม่ได้เล่นน้ำไม่ได้ เพราะว่าอะไรเป็นเนี่ย
หลายๆครอบครัวที่พากันมาพักผ่อนหย่อนใจ น้ำตกห้วยจันทร์ก็อยู่อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ
พ่อครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่บรรยากาศ
อ่าอยากเล่น
ร่มรื่น
แม่ค่ะ
นี่นะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับทริปนี้ ติดตามตอนต่อไปครับ
นี่คืออะไร
ตอนนี้ก็ พอ หอมปากหอมคอ ได้แก่เวลากลับบ้าน หลายๆคนก็ เล่นกำลังเตรียมตัวกลับ บางคนก็เพิ่งมาถึง
แม่ แม่หาไปเบิ่งผม สอง
เนี่ยมันบ่มีถุงเราไปหาถุงใส่สอบเสียก่อน
เด็กเด็กหน่อย
ไปซื้อของไง
ลงมาถุงมา เอาสะพายเอา
พ่อแม่ หาไปไหนอยู่บ่ จ๋าเป็นคนวัยรุ่นหลายๆคนต้องมา
พื้นที่บรรยากาศก็โอเคนะแต่ ผมมาก็ เป็นเวลาเกือบ สิบหกนาฬิกาแล้วบรรยากาศก็ครึ้มๆหน่อย แต่ผู้คนก็ยังมี ถือเสืออายแน่น้อง เสือกางเกง ตามการธรรมชาติครับที่น้ำตกห้วยจันทร์ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
พ่อ
มาน้องมานี่
พ่อถ้าไปใส่ดิ
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วเขาพายังเอาไป
ธรรมชาติโขดหินสวยงาม
พ่อ เขาไม่เล่นอีกค่ะแต่น้าเสือเตามาหน่อย
เออ
จ่ายมาก น่าจะไม่โดนมันพุ่งเลย ไม่ได้เลย
แถวนี้ก็ผู้คน จะเป็น สถานที่แรกที่ผู้คนชอบมานั่งกันครับเพราะมันอยู่หน้าหน้า ไม่ได้ขึ้นไป บนบนนู้น น้ำก็แรงพอสมควร
พ่อข้าวพี่ยังไม่ได้
เออเดี๋ยวมันมา
เขามานั่ง เขามานั่งกินน้ำซื่อๆกูก็บอกเห็น
มือไหนมือไหน
มากระแสน้ำก็แรงพอสมควรอยู่นะครับ
อ่อนให้งานไม่สาย
กลับเพื่อน
กับแบง บอ
แต่รู้สึกว่าถังขยะไม่ค่อยเพียงพอสักเท่าไหร่ กับบรรยากาศ แต่ในความคิดผมถ้ามีม้าหินอ่อน มาตั้งแถวนี้สักชุด ก็คงจะดี มีศาลา
โอ้ลืมให้เลยถ่ายบรรยากาศรอบๆไปเลยที่เอาไปโปรโมทให้เมืองศรีสะเกษเนี่ย
โขดหินตามธรรมชาติ ของน้ำตกห้วยจันทร์ ก็จะเป็นสะพาน เดินข้ามมาฝั่งนี้ ไปดูฝั่งนี้ไหม
ไปถ่ายคลิปซื่อๆดอกไม่ได้ลงเรียน
ลูกเล่นอะแกไม่อาจจะ
แน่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 เพิ่นเพิ่น
อาจจะกลาง
เร็วขนาดเลย
บอสทำมาเล่นอีกแต่มันเล่นต้องมือใหม่เลย
เก้า ที่บอกว่าจะแลนโอ้นั่นมันมืน
ก็กล้าเล่นนะฮะ พ่อดิ
เดี๋ยวมันสิเจ็บ
นี่
หัวกงมันมันบอล
บรรยากาศแถวนี้ก็ โอเคนะ แต่เขาไม่แนะนำให้ลงเล่นนะแถวนี้ อันตราย
กับมือไก่ไปมือไป โอเคโอเคทุกคน โอ้ยขอกลับบ้าน
แต่ก็ถ้าจะลงเล่นก็ เล่นได้อยู่แต่ ผมว่าไม่สมควร
เจ็บ พวกเนี่ย
เพราะถ้าหลุดมาถึงนี่แล้วไม่คิด เลยว่าจะมีชีวิตรอดหรือเปล่า
อย่าอย่าอย่า
นี่ครับน้ำกระแสน้ำที่มันไหลลง ซอกหินตามธรรมชาติครับ แต่ก็แปลก เห็นถังขยะมันอยู่ตรงนั้นแต่ก็มีป้ายอะไรก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นป้ายห้ามแล้วมั้งผมคิดว่า ถ้าหลุดมาถึงนี่นะผมคิดว่าไม่มีชีวิต
พ่อเนี่ย
ไม่มี โอกาสที่จะรอด
พ่อทำมาเนี่ย พ่อ ถ้าไม่เคยบอกมันนั่นในเด้อ จะบอกยังกันนะขอไปใส่บอก
ฝั่งนี้ น้องมันก็จะถ่ายภาพงองแงงงองแงงก็แก๊กก็แก๊กอะไรของมันก็ไม่รู้
สี่แถวที่คิดเป็นอะไรอีกตัง ได้
ธรรมชาติ เป็นคนสร้าง
จะเสียที่เลย
มองนี้จะไม่ต้อง
พอมันนี่จำมือกาเดี๋ยวถ้าไม่มึงไหน แต่มันมีจะท่าไม่ไกลแล้วแต่เราไปบ้าง
หาตะกร้ามาเก็บเห็ดด้วยเลย
ตามมาเดี๋ยวพาไปดู เนี่ย พอจะให้ไปใส่ผมอ่ะ
ทริปหน้าอาจจะเป็น สำโรงเกียรติ โปรดติดตาม ถ้ามีเวลา นี่ก็จะเป็นสะพานไม่รู้ว่าสร้างตั้งแต่พศไหนแล้ว
โอ้โห
ผมเกิดมายี่สิบกว่าปีผมมาผมก็เห็นแล้ว แต่ยอมรับจริงๆ เหล็กสมัยเมื่อก่อนดีดีดูรอยเชื่อม โคตรดีอ่ะ ถักก็ไม่ได้ถักอะไรมากมายนะครับ
แม่มันไหลไปดูนมันบอก
นี่ บรรยากาศ เอา น้ำไหลแรงครับ ถ้าหลุดไปถึงโน่นนะโว้ยไม่อยากจะคิดเลย ก็จะมีกล้วยไม้ป่าด้วย แต่พอดีไม่มีดอก
มาจะไปพิมพ์ลูก
นี่ครับกล้วยไม้ป่า
ไหนอ๋อนะ
ของหายาก
วันนี้พ่อจะพูดกลับมา วันนี้ วันนี้ จะพูดจะมาตก อ่า ตามกับมาตามไปใส่ นี่
ลองทักทายกันก็ได้
นี่นี่นี่ เนี่ย เนี่ย ถ้ากลับไปถึงมึงแยกเก็บไว้ก่อนนะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ จะพาเดินทางกลับ
อะไรปั๊บเดี๋ยวต่อยต่อย
ต่อยต่อยสิ
แต่ต้องมา
ติดลิขสิทธิ์เขามาเนาะนี่พวกนี้เปิดเพลงเสียงดัง ทางกับเพลงฝรั่งลิขสิทธิ์หลายเนี่ย เขาก็ประดับ ประดาตกแต่ง
เขาตกใจไม่ทำ ยังเลย สั่งอะไรก็ตาม
แม่ค้าก็กำลังเก็บของ
ก็
หยัง
ไม่ได้บอกไง
ฮะ
ซื้อซื้อแบบซื้อ
เออจังคอยงวดใหม่ก่อน
เนี่ย ถ้าฝากซื้อน้ำก็จะบอก
เอาตีล่ะ
จะซื้อน้ำมา
เอาตีล่ะ
เออ เออ
เอาเอียง
จะเอาหน่อยนะ
เอาโคกนะ ใส่แก้วนี่
เอาโค้งนี้เนาะนี่นี่นี่
อืม ใส่แก้วด้วย
ปวดหลังแบอะไรเอาโคกใส่แก้ว
เรือ มันเปิดเทศสีไต่บ้านเนี่ย
อยากล้างกันเลยแบบ
อุ้ยทำไมมันหนัก ปวดหลังฝั่งนึง
ไปไปต้องไปไปไป ตัดตัด
หยัง น้องกินอะไรไหม
แม่อะไรปืนน่ะ
เอาเอาเอา
ใหญ่ไหมยี่สิบบาทเอง จ้า
ถือนี่หอยหูนี่
จับ
ถือหู
จับ
นี่ก็น่าจะเป็นรถพ่อค้าแม่ขาย วิ่งเข้ามาเก็บของ
แต่จะสามารถแม่เท้าอีกมันหรอ แย่
เอาถือ
อ๋อท้ายกับไม่ได้ตกมันหรอ
ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านค้า ร้านขายนะครับ พ่อค้าแม่ค้า ก็จะประมาณนี้ครับ ก็สำหรับ วิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ